มาเบิ้งแหนี่พี่น้องเป็นยังไงครับผมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอู้พี่น้องครับผมพุ่นครับผมอะเงะเลย ป๊าดพุ่นครับผม ครับมื้อนี้ ปลาขาวเกเด้อขึ้นพี่น้องเอ้ยครับผมนี่ครับผม เอา สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้องนะครับพอผมกับบ่าวอาทิตย์ครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับผมอู้ป่ากับพ่อป่านี่ครับสะดุ้งนะครับ เอานะครับผมก็มาเบิ้งบรรยากาศการตึกแหได้อพี่น้องเด้อนะครับว่ามันบรรยากาศดอกมาเบิ้งเพิ่นหาอยู่หากินคักๆนี่แหละนะครับ ที่เป็นท่าล่างๆครับเนี่ย ท่าใต้สุดเลยพี่น้องนี่ครับท่านี้นะครับ นะ ท่านี้ที่เป็นท่าออกจากวัยรุ่นจังหน่อยนะครับ สวดเป็นไงครับ อุ้ยป่าไหมครับพี่น้องถือครับสะดุ้งพี่น้อง บาทละครึ่งโลครับตอนนี้ครับปลาขาวอีแปง4-5ตัวมันก็8 โลแล้วครับเนี่ย แม่นแม่นแม่ถือดี เบิ่งครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเป็นยังไงครับผม โอ้ยมันของตัวนั้นพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันปลา เอานะครับผม โอ้ถือคือถืออยู่ถืออยู่เอ้ยถืออยู่พี่น้องถืออยู่ พูดนะครับผมเอาขนาดของเลยครับพี่น้องเนี่ยขนาดของ มาเบิ่งเหียนี่ครับผมนี่หน้านี่นะครับ โอ้ยมันคือมีแตะเหอะแท้ เอาเหอะขึ้นออกสักวันเดี๋ยวมันก็จังงันมันจังเปลี่ยนดอกขนาดเอาเหอะขึ้นมาน้ำกันยังถือ2ตัวอยู่ นะครับ เอานี่ครับผมโอ้ตัวงามอยู่ครับตัวงาม2-3ตัวอยู่นะครับ มาเรื่อยๆพี่น้องเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม หน่วยก้านที่แตกว่า จอมสีกพี่น้องเอา นี่ครับผม มาเบิ่งครับพี่น้องจังหวะนี้เป็นไง อู้เห็นรุ่นนี้เลยครับนี่แหนี่นะครับรถตึกแตกดีอยู่ครับ เอาขันมันบ่ ขึ้นบ่ เอ้ยพี่น้องอะเนี้ยเลยอีกแล้วครับผม ครับของดีมีคุณภาพแหเราดีครับนี่ครับคือแหดีนะครับ แล้วก็วันแตกน้ำนะครับ ไปอีกแล้วพี่น้องนะครับผมไปแล้วครับผม ป้าตัวขย้อนเราเอาลูกเมียเรามาเป็นกำลังใจให้ผมครับมาเป็นน้ำย้อนลูกเมียมานำบ่อแล้วก็ได้หลายบ่ ป้าดพี่น้องมึงเดี๋ยวหากินเก้งมานี่ครับนั่นนี่มันก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มนะครับเนี่ยแบบนี้ครับผมสบายเลย สบายเลยครับนี่ครับ แจ๋วเลยครับนี่ครับป้าดตัวเอามันๆครับมันๆบาทสองสิเป็นไง บาทแรกยังเซิง เอาขึ้นมาอยู่ได้พี่น้องขึ้นมาอยู่ได้ครับพี่น้อง บาทสองขึ้นมาแล้วไอ้ย่าพี่น้องมีแต่โอ้ถือของเราอยู่ครับเนี่ย เอาพอได้เก็บพอได้ปิ้งน้ำนี่ครับผมพอได้ปิ้งนะครับ ถืออยู่ครับสะดุ้งย้ายก็ถืออยู่ครับนี่นะครับย้อนแสงยางคักเลยครับน้องเหลียวพอเห็นหนดคนเลย เห็นเป็นมืดๆนะครับผมนี่ครับ เอาย้ายออกกล้องน้ำก้อนนะครับนี่ย้ายไปเบิ่งเด้อ ช่องนี่ละไทยอีสานบ้านเฮานี่ละ คลิปตึกแหนี่ละย้ายเข้าเบิ่งโลด นี่ครับ ย้ายมันมืดพี่น้องมันมืดมันย้อนแสงครับตะเวนห่มสิตกดิน นกกาบ่บิน สู่ลอยลังบ่เข้าหังบ่ อันซุ่ม อิหยังเกาะเพลงอิหยังเกาะแกล้งนางฟ้านี่แม่พี่น้องนะครับ ผมก็ร้องบ่เป็นดอก เอาขันเวลาเบิ่งสะดุ้งนี่เบิ่งแหนี่พี่น้องแหนี่เป็นไง อุ้ยแหนี่มันอีกแล้วมันอีกแล้วพี่น้อง ตึกจังได๋ก็ถือกว่านี่ไหมครับนี่แหละคือแหมัน ป้าโถ เอานี่ครับเบิ่งแหนี่ครับว่าหันยังเซิงมาแล้วแหที่เด็ดผมผลครับปลดแล้วครับเดียว สูงยาวเข่าดีผลครับปล่อยแหนี่ก่อนโอ้จิมาน้อยน้ำแดงลงดีแล้ว ครับครับนะครับแม่นแม่นถึกดีครับ ครับน้องแว่น มาเลี้ยงคิวกันแล้วครับผมนี่ เบิ่งแหนี่พี่น้องถือบางหันกับทิมอัน ทิมมันบ่แตกเลยพี่น้องแต่ว่าก็ถือกอยู่ของเราอยู่นี่ <laughs> ถือดี เศร้าถือกไปนอนน้องแว่น ถือกยุ่นบ่ <laughs> บาทละเครื่องโลอยู่พอได้เก็บอยู่ นะครับผมกะ เบิ่งรุ่นเฮียนี่พี่น้องเฮียนี่เป็นไง ถือดีอยู่เด้บาทละหาละหกก็ถืองามมันปลาขาวอีแป้งนะครับ มันอาจจะบ่อาญานะครับนะครับน้ำหัวนี่นะครับอาจจะบ่อาญาคือปลาขาวที่พี่น้องเห็นมาแต่ว่า มันก็เป็นตะมันนะครับปลาตัวใหญ่ตัวงามนะครับเอาห้าวขึ้นสองแหพร้อมกันเลย ครับ แม่น ขึ้นมาแล้วโอ้ยหน้านั่นถือแต่เหอะน้ำบัดเดเทียแต่มันยังถืออยู่ครับเนี่ย นะครับ โอ้ยเหอะน้ำพี่น้องจังหวะนี้ถือคือเขาก็พอได้ปวดอยู่ โอ้ถ้าบ่ถือเหอะน้ำก็สิใครก็นี่เนาะ เอา พอได้ปวดอยู่ดอกพอได้ปิ้งอยู่ดอกเอา มาลุ้นเฮียนี่ครับผมมันนี่เป็นยังไงครับผม เป็นจังไงครับผมปุ๊บปุ๊บ ตึกลงลึกๆบ่มันจังสิบ่ของเหอะน้ำ ขึ้นมาแล้วเป็นจังได โอ้ยบาดแรกร่องเชิงบัดนี้ร่องหยังน่ะร่องเหอะ นี่ครับ เหอะเต็มอาญะเลยนะครับ นี่มาแล้วที่เด็ดผมนี่ครับนี่มาแล้วมาแล้ว พี่น้องเบิ้งนะครับ โอ้ยเบิ้งเราตึกแหก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกลุ่มนะครับนี่ครับ เบิ้งนั้นเราสิตึกไปเห็นเบิ่งสิผลงานเมียเรากำลังรุ่นอยู่พุ่นเลี้ยวเบิ้งผัวอยู่พุ่นครับ เอา ใจจดใจจ่อคือกันครับพี่น้องกับผมนี่แหละสิเป็นจังไดครับแหเราดีอยู่เด้พี่น้องถือว่าดีอยู่ เอา เป็นไงครับผม เป็นไงครับผมขึ้นมาแล้ว เบิ่งใกล้ๆครับผมเบิ่งใกล้ๆ เป็นจังได เขาบ่ พุ่นละพี่น้องพุ่นละพี่น้องเป็นจังซี่ละพี่น้องเอ้า พอได้ปิ้งพี่น้องมันตัวยิ่งแง่งามๆครับนี่ครับถึงบ่อาญะคือปลาขาวสอยแต่ว่า ปลาขาวอากีกับงามคือกันนะครับผมนี่ครับเต็มแหอาญะครับผมเอ้า พุ่นละครับเรากำลังสิย่างไปหาเมียเราคือเก่าล่ะนะครับได้มาก็ย่างไปคือเก่า เมียเราก็นั่งเบิ้งคือเก่าเราก็เป็นผู้ปลดคือเก่า <laughs> เอา นี่พี่น้อง เอามาให้กำลังใจกับพ่อแล้วนะครับนี่ เอานี่ครับผมโอ้ยก็บ่ต้องเฮ็ดเวียกหรอกมันผมก็ได้ได้ผู้เมียงามบัดนี้ ผมสินั่งเบิ้งคือกันนี่ล่ะ เอาโอเคครับพี่น้องครับอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมสิเป็นคลิปหยังครับผมสำหรับบ่าวอาทิตย์ไปแล้วครับผมพ้อกันใหม่สวัสดีครับ